อุ้ย ไอ้มายมันไปกินฮาจิบังราเมงอ่ะมึงอยากกินจังเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เฮ้ยนั้นเย็นนี้ค่อยไปไหม
ก็ได้นะแต่ไปกินก็ได้
งั้นกูขอทำงานก่อน
โอเค
แล้วเอา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ หลาย ๆ ท่านคงเคยรู้จักหรือคุ้นหูคุ้นตากันบ้างแล้ว นั่นก็คือฮาจิบังราเมง
และสำหรับเมนูอาหารหลักของเราวันนี้ก็คือราเมนนั่นเอง งั้นเรามาทำความรู้จักกับราเมนกันก่อนดีกว่าค่ะ ราเมนมีจุดเริ่มต้นในยุควัฒนธรรมจีนที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นง่าย ๆ ก็คือราเมนมาจากประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งถูกนำมาปรุงแต่งด้วยเครื่องปรุงของญี่ปุ่นอย่างเช่นโชยุและเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น จึงทำให้ราเมนกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะอาหารประจำชาติญี่ปุ่นค่ะ อีกทั้งยังเป็นอาหารฟิวชั่นผสมผสานวัฒนธรรมเข้าด้วยกันระหว่างจีน ญี่ปุ่น ไทยและเกาหลี ต่อไปมาชมบรรยากาศของร้านกันค่ะ โดยร้านเนี่ยมีการตกแต่งที่สวยงามทันสมัยสไตล์ญี่ปุ่น มีโคมไฟที่สื่อถึงความเป็นญี่ปุ่น มีการตกแต่งร้านโดยใช้อักษรภาษาญี่ปุ่นตกแต่งผนังร้าน ดูออกอย่างง่ายดายเลยนะคะ ว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น โต๊ะเนี่ยทำจากไม้ มีการจัดโต๊ะเพื่อรับแขกตั้งแต่2คนขึ้นไปเลยค่ะ
มาดูเมนูแนะนำจากฮาจิบังกันค่ะ โดยสำหรับฮาจิบังเมนูหลักๆ จะเป็นราเมงค่ะ แต่จะมีอาหารทานเล่นด้วยเช่นเกี๊ยวซ่าหรือของทอดต่างๆเสิร์ฟพร้อมน้ำมีหลากหลายให้เลือกค่ะ ไปดูกันเลยฮะจังเมน เลเมน ซารุราเมน ต้มยำชาชูเมน คามิโนะราเมน สำหรับการรับประทานจะใช้ตะเกียบกับช้อนตักซุปในการทานเมนูที่มีน้ำซุป และมีการใช้ช้อนส้อมสำหรับการทานเมนูที่ทานเส้นคู่กับซอส เลเมนราคา 110 บาท ราเมนหน้าเย็นหมูชาชู กุ้งแฮมไข่ราดซอสเลมอนได้รสชาติเปรี้ยวของซอส แต่เมื่อคลุกเข้ากับมายองเนสก็ให้ความรู้สึกกลมกล่อมอีกทั้งคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างครบถ้วน คาโมนิราเมนราคา 105 บาท ราเมนหน้าเป็ดพะโล้และเห็ดหอม น้ำซุปกลมกล่อม เส้นมีความเหนียวนุ่ม มีผักกวางตุ้งจีนสีเขียวประดับตกแต่งตัดกับน้ำซุปดูสวยงาม และเป็นการเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ ฮะจังราเมนราคา 78 บาท ราเมนสูตรต้นตำรับของฮาจิบังราเมน มีความกลมกล่อมของน้ำซุป ทั้งหน่อไม้หมูสาหร่ายเข้ากันมากๆเลยค่ะ ต้มยำชาชูเมนราคา 103 บาท ราเมนในน้ำซุปหมูต้มยำ หน้าหมูชาชูเป็นอาหารฟิวชั่นระหว่างต้มยำอาหารไทยกับราเมนอาหารญี่ปุ่นนั่นเอง มีรสชาติต้มยำที่เข้มข้นและกลมกล่อม
เอาใส่ช้อนเนี่ย
ซารุราเมนราคา 98 บาท ราเมนสไตล์ญี่ปุ่น ทานแบบจุ่มลงในซอสซารุ สูตรต้นตำรับฮาจิบังราเมน มีกลิ่นหอมของซอส และมีรสเค็มกลมกล่อม และมีความเผ็ดของกลิ่นวาซาบิขึ้นมา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ น่าทานมากๆเลย และสำหรับราคานั้นฮาจิบังราเมนถือเป็นร้านที่มีราคาที่ค่อนข้างถูก มีราคาตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย นักศึกษาอย่างเราเราสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าราคาจะถูกแต่คุณภาพของร้านนั้นกลับดีมากๆเลย สวนทางกับราคา มีการบริการอย่างดี มีเครื่องปรุงไว้ให้ข้างโต๊ะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ดีมากๆ ทั้งคุณภาพ ราคา และรสชาติ อย่าลืมไปลองกันนะ ซิน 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 เอาได้เวลาเรียนแล้วนี่ เอ้ามึงไปเรียนกัน
โอ๊ย
ได้เวลาเรียนแล้ว
ถึงเวลาแล้วเหรอ เมื่อกี้กูฝันแน่เลยอ่ะฝันว่าได้กินฮาจิบังราเมงกับมึง
ฝันว่าอะไร อยากกินอ่ะเราอ่ะเย็นนี้ไง
เฮ้ยต้องไปแล้วปะ
ไปเรียนก่อน
โอเค
ทำอะไรอยู่อ่ะ
เขาทำงาน เออพวกมันเป็นไงบ้าง
เอาจริงนะ ฉันก็มีข้อแนะนำอยู่นะเว้ยแบบ อย่างแรกเลยอ่ะ ฉันคิดว่าควรจะแทรกผักเข้าไปในทุกเมนูนะ เพราะว่าเพื่อที่จะเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการเว้ยแล้วก็เป็นการตกแต่งให้มันแบบสีสันสวยงามเพิ่มมากขึ้นอ่ะ เพราะเมนูบางเมนูอ่ะมันก็ไม่มีผักไงเข้าใจป่ะแล้วแบบอย่างที่สองเลยฉันคิดว่าเรื่องการบริการ มันเป็นการบริการแบบ American service แต่มึงก็คือโดยพนักงานมันจะมาเสิร์ฟก็คือเขาแบบสำเร็จมาจากในครัวอยู่แล้วใช่ป่ะคือมันสะดวกก็จริงนะแต่การบริการมันยังแบบว่าไม่พอสำหรับจำนวนคนที่เขาไปใช้บริการอ่ะก็คือฉันคิดว่ามันก็ช้าไปฉันคิดว่าควรจะเพิ่มพนักงานนะ
อืม
แกคิดว่าไงบ้างอ่ะ
เขาเหรอตอนที่เขาไปจ่ายเงินอะ
อืม
แบบเขามีถามว่ามีบัตรสมาชิกไหมนี่ก็แบบอ่ะมีบัตรสมาชิกด้วยเหรอคืออะไรแล้วเหมือนแบบก็เลยคิดว่าแบบ
อืม
ประชาสัมพันธ์ของเขาอะมันยังไม่ทั่วถึงเรายังไม่รู้เลยว่าเออมีบัตรสมาชิกเด้ออะไรอย่างนี้แล้วมันก็ยังมีไอ้เนี่ยโปรโมชั่นอะคือแบบมันก็ใกล้จะถึงเทศกาลอะไรพวกนี้ใช่ไหมลองไปดูมามันก็ไม่ค่อยมีโปรโมชั่นตามเทศกาลแบบแบรนด์อื่นเท่าไหร่แล้วก็ไอเบสน้ำซุปอะคือเนี่ยมีเพื่อนอิสลามเขาลองเขามาถามว่าแบบเอออยากกินบ้างอะไรเงี้ยกินได้ไหมนี่ก็แบบลองไปดูมาเบสน้ำซุปเขาอะมันทำจากหมูมันก็เลยเหมือนแบบจำกัดลูกค้าของเขาอะคือศาสนาอิสลามอะจะกินไม่ได้เลย
อืม อืม อืมก็แย่เนาะแต่ถ้าเขาปรับปรุงฉันคิดว่าเขาจะดีขึ้นแน่นอน
ก็
ไว้ไปกินอีกนะแก